อ่ามาเริ่มใหม่นะ ข้อนี้นะไซน์สี่สิบกับไซน์หนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ย มันจะลบกัน ถ้าเรามองดูดีๆ มันจะลบกันไม่ได้ใช่ไหมเพราะมุมคนละมุมนะ แต่มันสามารถลบกันได้ถ้าเราเปลี่ยนรูปให้มัน อ่าเป็นค่าเดียวกันนะ เปลี่ยนยังไง ไอตัวนี้มันเป็นเลขที่ไม่เกิน เก้าสิบ อยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนมัน หน้าที่ของพวกเราคือเราต้องเปลี่ยนตัวนี้ เปลี่ยนกลับมาให้มันเป็นมุมที่ไม่เกิน เก้าสิบ เนี่ยนะ อ่ะเรามาลองลองดูว่าทำไง อ่ะไซน์สี่สิบก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนก็เขียนเหมือนเดิม โอเคนะ ส่วน หนึ่งร้อยสี่สิบ เนี่ย มันเป็นมุมที่อยู่quadrant ไหน นึกนึกภาพติ๊กติ๊กติ๊กนะ อ่ามันเลย เก้าสิบ ไปแล้วใช่ไหม เลย เก้าสิบ ไปแล้ว แต่ยังไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ แปลว่าอยู่quadrant ที่ สองอ่าอยู่quadrant สองนะ เอาละครูก็พยายามเปลี่ยนนะ จากไซน์หนึ่งร้อยสี่สิบ เนี่ยครูก็พยายามเปลี่ยนให้มันเป็นเหมือนการเดินทางเหมือนกันแล้วก็เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ สี่สิบ อ่าถูกต้องไหม มันเหมือนกับว่าวิ่งไปถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้ว มันย้อนกลับมา เออ มัน วิ่งมาถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้ว แล้วย้อนขึ้นมา สี่สิบ แล้วย้อนขึ้นมา สี่สิบ ตัวนี้พอมันย้อนขึ้นมา สี่สิบ ปั๊บ quadrant ที่สองเป็นลบกับบวกนะ quadrant ที่สองเนี่ยค่า cos เป็นลบค่าไซน์เป็นบวก ดังนั้นข้อนี้เขาถามว่าไซน์มันคืออะไร เราก็ต้องเปลี่ยนกลับมาเป็น เป็นอะไร มันก็คือไซน์อะไรลูก มันก็คือไซน์สี่สิบ ได้เลยใช่ไหมไม่มีลบไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะ เพราะว่า quadrant ที่สองนี้ค่าไซน์มันเป็นบวก ดังนั้นตัวนี้ก็จะถูกเปลี่ยนจากไซน์หนึ่งร้อยสี่สิบ มาเป็นไซน์สี่สิบ ได้เลย นะพอมาเป็นอย่างนี้ปุ๊บไซน์สี่สิบ ลบไซน์สี่สิบ ก็เลยตอบ ศูนย์ เพราะมันเป็นตัวเดียวกัน นะค่าของมันคืออะไรก็ไม่รู้แหละแต่ว่ามันเป็นไซน์สี่สิบ เหมือนกัน มันเลยลบกันออกมาเป็นศูนย์ อ่าต่อมา ข้อนี้ cos แปดสิบ นะ cos แปดสิบ กับ cos หนึ่งร้อย มาบวกกัน cos แปดสิบ กับ cos หนึ่งร้อย มาบวกกัน ตัวนี้มันมีค่าไม่เกิน เก้าสิบ ก็ไม่ต้องไปจัดการอะไรกับมัน ก็ติดไว้แบบเดิม เราก็จะได้ว่าตรงนี้คือ cos แปดสิบ บวกกับส่วนตัวนี้มันเป็นมุมที่เกิน หนึ่งร้อย ไปแล้วไอ้เกิน เก้าสิบ ไปแล้ว เราไปมันเราเห็นว่ามันอยู่quadrant ที่สองใช่ไหม เราก็เปลี่ยนให้มันอยู่ในรูปของการเทียบใส่แกน x นะ จะเทียบใส่แกน y หรือแกน x ได้หมดนะ แต่ครูจะขอเทียบใส่แกน x อย่างเดียว เพื่อให้ตัวนี้ไม่เปลี่ยนนะถ้าจะเทียบใส่แกน x พอมันวิ่งลงไปแกน x มันจะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ พอดีใช่ไหม มันจะต้องลบด้วย แปดสิบ ถึงจะมีค่าเท่ากับร้อย ก็ได้เท่านี้นะ อ่ะตัวนี้ก็คือแปดสิบเหมือนเดิม cos แปดสิบเหมือนเดิม ส่วนตัวนี้ อ่ะก็คือวิ่งมาถึงหนึ่งร้อยแปดสิบแล้วย้อนขึ้นมาที่มุมแปดสิบ ย้อนขึ้นมาด้วยมุมองศาแปดสิบองศานะพอมาอยู่ตรงนี้มันจะอยู่ใน quadrant ที่สอง quadrant ที่สองเนี่ยค่า cos เป็นลบค่าไซน์เป็นบวกแต่ตรงนี้มันมันคือ cos ใช่ไหมก็เลยเป็นลบ cos อะไร อ่า cos แปดสิบนะพอเป็นแบบนี้ cos แปดสิบไปบวกกับติดลบ cos แปดสิบก็ออกมาเป็นศูนย์ อ่านี่นี่คือรูปแบบการนำเอาไปใช้นะเกี่ยวกับการหาค่าของตรีโกณในบางมุมบางจำนวนนะ เราไม่จำเป็นต้องรู้หรอกว่า cos แปดสิบมันเท่ากับเท่าไหร่นะเราก็สามารถจัดการกับข้อนี้ได้ นะเช่นเดียวกันข้างบนก็เหมือนกันเนาะเดี๋ยวไปลองฝึกดู